ประกาศผลรางวัลมายาทีวีอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า มายามหาชนค่ะ นี่หยุดก่อนพี่ๆสื่อมวลชนบอกว่าหยุดก่อนนะคะ หยุดน้องเก้ากับน้องพีพีหยุดตรงพรมแดงตรงนั้นก่อนนะคะ สวยไหมคะแฟนคลับคะหมายถึงน้องเก้านะคะ น้องเก้าหล่อไหมคะ น้องพีพีสวยไหมคะ เหมาะสมกันไหมคะ อ่า นี่เก้าก็ต้องมีพีพี มีพีพีก็ต้องมีเก้านะคะ นักแสดงของทางช่อง สาม เอส ดี นั่นเองค่ะ ปีนี้เรียกว่าเป็นปีทองของน้องเก้ากับน้องพีพีนะคะ อ่า มีเก้าก็ต้องมีพีพีนะคะ